ปังปุริเยอีกแล้วสำหรับแม่หญิงลีเจ๊ยาวีน มหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์คือใครวันนี้เราจะมาเปิดประวัติของเธอคนนี้ พบกับ PRADA PAZAB ไปเลยทุกคนในช่วงเมาส์มอยคนดังออนไลน์ วันนี้จะมาเปิดประวัติแม่หญิงลีเจ๊ยาวีน พระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์คือใคร ถ้าพร้อมแล้วมาทำความรู้จักกับเธอคนนี้กันดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ดังเปรี้ยงปังมาก มีคนไปต้อนรับเธออยู่ที่หัวลำโพง ไปกรุงเทพแบบว่าเฮอฮามากๆเลยสำหรับเน็ตไอดอลเนาะเรียกว่ากระแสดีมากเป็นที่รู้จักในวงกว้างของชาวโซเชียลเลยจริงๆสำหรับแม่หญิงลีเจ๊ยาวีน พระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์เน็ตไอดอลสาวสอง สุดฮิตสุดฮาที่เรียกว่าสร้างสีสัน และก็มีคอนเทนต์ขำขันให้กับโลกโซเชียลนะจ๊ะ ให้ได้ติดตามและก็โด่งดังมากในสุดช่วงนี้ อ่าวันนี้ประดาผาแซบก็จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักประวัติของเธอนะว่าเธอเป็นใคร พระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์คนนี้เป็นใครกันแน่นะ อยากรู้จักการแบบฮือฮามากนะอ่าแม่หญิงลีมีชื่อจริงว่าชาติ <laughs> พี่ชาติ ชื่อจริงคือบุหงาวลัยคงขวัญ เป็นคนอำเภอแม่ลาน จังหวัดปัตตานีอ่าเธอโด่งดังมาจากการทำคลิปตลกบนโซเชียลนะจ๊ะ บนโลกโซเชียลนั่นเองนะอ่าจุดเริ่มต้นที่ทำให้เธอกลายเป็นที่รู้จักบนโลกโซเชียลนั้นมาจากการที่ไปทำผมที่ร้านเสริมสวยของน้องคนหนึ่งที่ชื่อว่าทิพย์ แล้วมีการถ่ายคลิปไปด้วย พอทำไปทำมาก็เกิดการวีนเกิดขึ้นนะ โดยแสดงอารมณ์ออกมาด้วยการด่า ถือเป็นต้นกำเนิดของแม่หญิงลีเจ๊ยาวีน แต่จริงๆ ชื่อชาติส่วนชื่อลีและเมืองทิพย์คือสร้างขึ้นมา เพื่อให้เกิดความตลกนั่นเองนะจ๊ะทุกคน ที่มาของชื่อพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ การที่เธอได้ชื่อพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์นั้นมาจากละครที่เธอชื่นชอบ นั่นก็คือเรื่องเพลิงพระนาง ซึ่งตัวละครที่เธอชื่นชอบคือ พระมหาเทวีเจ้าเสกขจรเทวีนั่นเอง เธอจึงได้ชอบการถ่ายคลิป cover ตัวละครนี้บ่อยๆ จนกลายเป็นที่จดจำของผู้ติดตาม โอ้ยสุดยอดมากๆเลยนะ โดยแม่หญิงลีพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ไม่ได้เพิ่งทำคลิปในช่วงนี้ แต่เธอถ่ายคลิปตลกมามากกว่า หก ปีนะคุณผู้ชม เป็นที่รู้จักกันเฉพาะกลุ่ม จึงได้เปิดเพจวีนนะเขาเปิดเพจวีนนะจ๊ะ V W N จากวลีเด็ดเจ๊อย่าวีน แต่ความจริงแล้วตัวตนของเธอไม่ใช่คนที่ขี้วีนหรอก เธอเป็นคนตลกเฮฮาปาร์ตี้ <laughs> โดยวลีเด็ดที่เธอมักจะใช้บ่อยๆในเพจก็คือคำว่าไหว้สาและ ณน้องนะ โดยมีความหมายดังนี้ว่าไหว้สาหมายถึงการทักทายกัน คล้ายคำว่าสวัสดี ส่วนคำว่าณน้องนะคือตกลงบ่ลงใจเหมือนโอเคต่อกันอย่างเงี้ยทุกคน เออ นี่คือประวัติของเจ๊เขาละตอนนี้นะ ประวัติของแม่หญิงลีเจ๊ยาวีน พระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ หลายคนคงรู้จักเขาแล้วเนาะ อ่า โอเค วันนี้พอหอมปากหอมคอได้รู้จักสาวสองคนนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ประดาด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย